แต่นี่คือที่มาที่ไปของคำว่า เราเคยรักกัน เราเคยรู้จักกัน เราเคยมีความสัมพันธ์กัน แต่ในวันนี้ เราไม่รู้จัก พลตำรวจเอกหญิงคนนั้นอีกแล้วครับท่านผู้ชม สรุปว่า ผู้หญิง มันไม่ดีเหรอครับท่านผู้ชม พูดอย่างนี้เหมือนกับเป็นการด้อยค่าดูหมิ่นเหยียดหยามศักดิ์ศรีของผู้หญิง ดังนั้นนักการเมืองที่ดี หรือประชาชนทั่วๆไปนะครับ ผู้ชายที่ดีไม่ควรด้อยค่าครับ ควรยกย่องและให้เกียรติเคารพในเกียรติและศักดิ์ศรีของผู้หญิง ไม่ควรนำเอาคำพูดที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิง หรือคำพูดตรงๆว่าเป็นผู้หญิงเนี่ย มาเพื่อใช้กล่าวหากันด้อยค่ากัน กระทบกระแทกแดกดันกันให้เกิดความอับอาย เหมือนกับกรณีที่เกิดขึ้นอยู่ในวันนี้ครับท่านผู้ชม